ฮัลโหล นี่หนิงหนิงเองจ้า ผู้พิทักษ์โลกเกมออนไลน์สุด cute วันนี้เรามาฝึก skill ป้องกันตัวเองในโลกเกมออนไลน์กัน เพื่อนๆคิดว่าโลกเกมจะมีอะไรแอบแฝงที่อันตรายบ้างนะ อุ๊ยตาย ข้อความแบบนี้ดูน่าสนใจมาก แต่เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆคิดว่ามันปลอดภัยหรือเปล่านะ ตรวจจับปิ้งปิ้ง โอ้โอ มีสัญญาณเตือนสีแดง อันตราย นี่อาจเป็นกลโกง ถ้าคลิกลิงก์แปลกๆ อาจโดนขโมย ไอ ดี หรือข้อมูลส่วนตัวได้นะ โอ๊ย เหมือนจะคุ้ม แต่จริงๆ แล้วอาจโดนโกง บางคนอาจหายไปพร้อมเงินของเราเลยก็ได้นะ ระวังให้ดี แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีนะ หนิงมีสี่เทคนิคสุดเจ๋งมาให้จ้า ไม่คลิกลิงก์แปลกๆ หรือให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด อย่าซื้อขายไอเทมนอกเกม ระวังโดนโกง ถ้ามีคนแปลกหน้าทักมา น่าสงสัยให้บอกผู้ปกครอง ใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัย อย่าใช้รหัสซ้ำกัน ตอนนี้ถึงเวลาทดสอบกันแล้ว สมมุติว่ามีคนแปลกหน้าทักมาขอเป็นเพื่อน แล้วชวนไปแชทส่วนตัว น้องๆจะทำยังไงกันดี A บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อน B ให้ข้อมูลส่วนตัวเพื่อทำความรู้จักกัน ให้เวลาคิด ห้า วินาที เฉลยก็คือ A บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อน ถ้ามีคนแปลกหน้าทักมา ต้องระวัง อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด ถ้าไม่แน่ใจบอกผู้ใหญ่ไว้ก่อนดีที่สุด โอเค สรุปกันอีกครั้ง อย่าคลิกลิงก์แปลกๆ ระวังซื้อขายไอเทมนอกเกม อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า ถ้าเจออะไรน่าสงสัย บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองทันที วันนี้สนุกมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า เล่นเกมอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน บ๊ายบาย